สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แตนก็อยากกินลาบเป็ดมากๆเลยนะคะ ก็เลยฝากให้พี่หมวยเนี่ยสั่งเป็ดให้หน่อยสัก5ตัว5ตัวเลยนะคะ เพื่อเอามาลาบกินทั้งครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ เอามาลาบเป็ดนะคะ ก็เอามาให้พี่ๆทำแต่ไม่ได้ทำเองหรอกทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ โอ้โห
อยากกินลาบไหม
ลาบเป็ด เป็ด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 ร้องกาบกาบ ลาบเป็ดจักตัวอาทิตย์
สักตัวสี่ตัวนี่
สี่ห้าตัวห้าตัว อ๋อทิศหาร น้องเจ เป็นแผนก
ซับ
สับ แผนกสับ
กินลาบ
โอ้โหนี่พี่นางมาต้มไว้นี่
เดี๋ยววันที่หนึ่งค่อยกินโชค
ลาบคนละลาบ อันนี้มันลาบเป็ด อันนั้นโชคลาภ อ๋ออันนี้คือกระดูกต้มไว้ ซดน้ำนะจ๊ะ เป็ดนี่เขาเรียกเป็ดอะไรพี่ทิศ
เป็ดปักกิ่งไง
เป็ดปักกิ่ง
ไม่เห็นตอนครับ ถ้าผม
อันนี้เขาไอ้นี่ขนมาให้ใช่ไหม
นั่นเลยถ้าถอนมาเลย เป็นอะไร
น่าจะเป็ดปักกิ่งแหละ
ปักกิ่งอะไรตัวใหญ่
เหมือนรอบที่แล้วน่ะ
ใช่
ซื้อร้านเดียวกัน
ปักกิ่งอะไร พันเนื้อ
นี่ แล้วให้ดูแผนกขุดขา <laughs> แผนกขุดขา น้องการ ขาขุดขา โอ้ขาขุดเอาเลยบ้านเองไม่ต้องซื้อ ตาเอ๋ คนนี้คือพ่อครัวหัวป่า พ่อครัวหัวเห็ด
ฮัลโหลฮัลโหล
คนนี้คือคนปรุงเนาะ
คนปรุง
คนปรุงคนลาบเนี่ย
อะไรพะโล้ด้วย
อันนี้อ๋อต้องมีต้มพะโล้ด้วยดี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  โอ้พ่อครัว หน้าตาแบบนี้นี่ที่ทำกับข้าวอร่อยนี่ นี่หนาเขาเป็นอย่างงี้นี่ฮะ พวกทำกับข้าวอร่อยเป็นงี้นี่ มันจะแบบหัวแบบผมไม่ตัดมันจะเป็นหนวดหนวดแบบเนี้ยเนาะ
ปกติมีหมวกวันนี้ทำหมวกหาย
อ๋อ วันนี้คนนี้เป็นลูกมือเหรอจ๊ะ โอ้เป็นคนนี้เป็นลูกเลยวันนี้
ลูกเลย
พี่นางเหมียว <laughs> วันนี้เป็นลูก <laughs> วันนี้มีพะโล้ มีต้มซุป เป็ดแล้วก็มีลาบเป็ด กับกาบ ส่วนตั๊กแตนก็เป็น ผู้ชิมที่ดีจ้ะ
เอาพวกปลามา สวยสวย ฮาวอนฮาวอน
เขาแวะพุงมาให้ไหม
ไม่เราแวะเอง ถ้าถอนขนให้อย่างเดียว กระดูกข้าวต้มพะโล้อะ
ใช่ ข้าวต้มปีกวะกระดูกนะยี่ต้มแบบนี้นะ
อ๋อต้มซุป
กระดูกก็ต้มซุป ปีกต้มพะโล้ แซ่บๆ
ไหนมา
อ่ะมาละผู้ช่วยคนใหม่
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยว
เขียงพลาสติกให้พ่อนะ
เนียนซึกใหม่เนียนซึกใหม่ อ่ะ ผู้ช่วยมาซับนี่ข้างไง
เอามีดมามีมีดอีกไหมมาตัด
ทำเป็ด4ตัวนะจ๊ะทุกคนทำเป็ด5ตัว5ตัวพูดผิด แปลเลข4มาจากไหนวะ <laughs> จำตลอดเลย ทำเป็ด5ตัวช่วยกันซับจะได้กินไวๆ คนละไม้คนละมือ ยายยวนกับเกียมรอใช้หลานอยู่นู่นน่ะนู่นยายยวนทำไงนั่นน่ะ เอาหญ้า โกยหญ้า โกยหญ้าที่เขาตัดแล้ว เอาไปทำปุ๋ย
ลวกก่อนแล้วก็ทอด
อันนี้คือกำลังจะเอาภาพยนตร์ไปทำอะไรจ๊ะ
ลวก
ไปลวก
กระท่อมแล้ว
ไปลวกแล้วค่อยทอดใช่ไหม ลาบเป็ดเราต้องลวกแล้วก็ทอดหนังต่างหากกรอบๆ ภาพยนตร์เป็ด ต้องทอดพริกแห้งแล้วก็คั่วไอ้อะไรวะทอดพริกแห้งกับใบมะกรูดด้วยใช่ไหมพี่นาง หอมๆเนาะ
เจ๊ไปเอาเขียงมันไม่กันแต่
เอาเขียงมาเพิ่ม1อัตรา
ไม่พอใช่
ไม่พอใช้ เพิ่มเขียง1อัตรา ภาษาอีสานเขาเรียกอะไรพี่ทิศฟักเนาะฟัก
ซับบ้านเองก็ซับ
ภาษาอีสานก็จะฟักฟักบ้านนี้ก็ซับ
ทางอีสานเรียกว่าฝัก
ฟักเนื้อ <laughs> ฟักเป็ด
มีลูกค้าไหม
หนังอะ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์เป็ด เคล็ดลับมีอะไรบ้างลูกเพ่ทำไมถึงจะอร่อยทำยังไง
เคล็ดลับเลย
เคล็ดลับที่ไม่ลับอ่ะ
ผงชูรสอ่ะ
ผงชูรสโอ้โหอาโมมิ อาโมมิเหรอ
ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย
อ๋อ ฮาว่าต้องใจฝีมือ
แต่ว่ามัน ไม่มันที่น้ำซุปเราข้น
มันมีวิธีไหมว่าทำเป็ดยังไงไม่ให้คาว
เป็ดไม่ให้คาว ไม่มีนะ
โอ้พ่อครัวอะไรวะถามไม่รู้เลย
แต่ว่าทำไม่เคยคาวไง
เนี่ย ถ้าพ่อครัว
อืม
ดูดีๆอาจจะคล้ายโจรนะ
เอ๊ะมันน้องน่ะ
อืม ตกลงมันเป็ดหรือมันเนี่ย
เป็ด
อืม
โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งวง 2-3 วงนะคะนี่อีก1วงนะคะ ไหนขอโชว์ลาบหน่อยเอาลาบมาโชว์หน่อยนะ ลาบเป็ด
แซ่บแซ่บแซ่บ
เหลือแค่เนี้ย5 ตัว
เอ้ย
กินจริง
สุด
เหลือแต่น้ำซุปตอนนี้
แม่ ไอนาคนทำนี่เนาะ
นั่นก็มา
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
มันไม่น่าทำกับเขาอร่อยอ่ะ
อ๋อเชฟ เชฟเชฟ
เชฟแก้วอ่ะเชฟแก้ว
เชฟกระทะไม้ไม่ใช่กระทะเหล็ก
เชฟกระทะไม้
เปิดร้านอาหารแล้วมั้ง
ถาดนี้ก็กำลังจะหมดนะฮะ
กินเองเนี่ยเนาะ
ถาดนี้กำลังจะหมด
ต้องกินแกมเราเฮ้ยแกมเราเฮ้ย
อร่อย อร่อยนั่นน่ะนางยก
แซ่บ
ลูกเป็ด
อันนี้พะโล้เป็ดพะโล้นะจ๊ะมีพะโล้ด้วยอุ้ยน่ากิน
ทั้งเหนียวเต็มนี่ผมก็อยู่จนหมดเลย
สุดยอด
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ลาบ